ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ อยู่กันที่จังหวัดพิจิตรอำเภอตะพานหินนะครับ มาดูรถย่ำนาครับ ใช้รถไถคูโบต้าเก่านอกย่ำนานะครับ ใส่ล้อเหล็ก ด้านหลังนะครับลุยลมเลยครับ คันนี้น่าจะเป็น แอล ยี่สิบหก แรงนะครับ เพราะว่าถอดฝาเครื่องออกมองไม่เห็นนะครับ ย่ำนาครับ เพลาเดียวนะครับพวงมาลัย power คูโบต้าเล็กนะครับ สายคาดนะครับ เนี่ยครับ เออย่ำนาครับ ใส่ล้อเหล็กลุยลมเลยครับ นั่งขับชิวๆครับ นี่ครับบางพื้นที่ก็เริ่ม ปั่นหวานแล้วนะครับที่พิจิตร ก็พอมีน้ำให้ทำนาปังนะครับ บางพื้นที่ก็ทำข้าวโพดครับ ก็ มีถั่วเขียวข้าวโพด นาปังครับนาปีนะครับเขตนี้ แดดร้อนมากครับโน่นนะครับไปไกลๆโน่นครับ แหมนกก็เยอะเหมือนกันครับ เป็นรถไถคูโบต้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นยี่สิบสองแรงหรือว่ายี่สิบหกแรงนี่แหละครับ เพราะว่าเขาถอดฝาเครื่องออก มองไม่ไม่รู้นะครับ ที่พิจิตรก็ใช้กันเยอะครับรุ่นนี้ แล้วแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่ครับการย่ำนา นี่รอยปั่นไว้แล้วนะครับ แหม ลุยโลมไปเลยครับล้อเหล็ก อืมไปแบบสบายสบายชิวๆครับ วันนี้ก็มาสี่คันนะครับ ทีมงานรถไถคูโบต้า เอ่ออีกคันก็ พักกินข้าวอยู่นะครับแล้วก็ไถอยู่ด้านหลัง คันนี้ก็มาย่ำครับ นกเยอะมากครับ วันนี้มาถ่ายทำที่จังหวัดพิจิตรนะครับ มาดูการทำนา ทางพิจิตรกันบ้างครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับ เสียงนิ่มๆครับเดิมๆเลยครับ เดิมๆเก่านอกเลยครับนี่นะครับ ตัวนี้สามสูบนะครับ ไปแบบนิ่มๆครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ